สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณกับวุ้นเส้นนะคะ กับวันส่งท้ายปีเก่าแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทางรายการของเรานะคะ ก็ได้มีเรื่องราวของความบันเทิง วาไรตี้ ความสนุกสนานมามอบให้กับคุณผู้ชมมากมายค่ะ และวันส่งท้ายปีเก่าแบบนี้นะคะวุ้นก็เลยขอรวบรวมนะคะ เรื่องความประทับใจนะคะ เรื่องราวเด็ด ๆ ต่างๆนะคะ มามอบให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
ตรงนี้ทำงาน
แต่มุมนี้
ทำเงิน
<laughs> ยังไงคะพี่ ให้อะไรอย่างนี้
เฮ้ยโอเคเนี่ย
เจ็บหน้า ช่วง108 Variety สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณค่ะ และแน่นอนนะคะ ช่วงนี้วุ้นจะรวบรวมความประทับใจต่างๆนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งนะคะ ความประทับใจแรกนะคะ นั่นก็คือการได้ไปเยี่ยมชมนะคะ ที่บ้านแขกรับเชิญหลาย ๆ ท่านนะคะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็มีไลฟ์สไตล์เก๋ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะจะมีใครที่น่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆวุ้นอีกครั้งหนึงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตมาเยี่ยมบ้านนิดนึงนะคะโอ้โห
เชิญเลยค่ะ
บ้านร่มรื่นมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
โหขอบคุณมาก ๆ ที่ให้รายการ108 Living มาเยี่ยมด้วยนะคะจริง
อือหือ ขอบคุณเช่นกัน
ๆบ้านนี้เนี่ยดูเหมือนแบบว่ากึ่งรีสอร์ทนิดนึงเลยเนอะ
<laughs> หัวตะเข้รีสอร์ท
เออแบบว่าเหมือนแบบเรามารีสอร์ทต่างจังหวัดอะไรแบบนี้จริงๆเป็นบ้านพักที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกรุงเทพเลยตรงนี้
อือหือ อันนี้ก็
อุ้ยจริงปะ
ค่ะก็จะมี่มาจากสวิสกับดูไบ
เจ๋งอ่ะ
อืมค่ะ เวลาสามีบินหรือว่าญาติมาเยี่ยมอะไรเงี้ยเขาก็เอาเมล็ดมาฝาก
อันนี้อะคะ อ๋อ อ๋อมาเลยแล้วก็ปลูกได้
เราก็ชอบทดลองใช่ค่ะ
อู้เจ๋งอ่ะ
ตรงนู้นจะเป็นโพโมโดโรจากอิตาลี
อู้มีด้วย
อ๋อ
มีพริกอะไรอย่างนี้
ดีใจมากปลูกขึ้น อันนี้ผักบุ้งปลูกง่ายที่สุด
ผักบุ้งวุ้นอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ ของหนึ่งในสมาชิกของวงเกสโนวานั่นเอง ตอนนี้วุ้นว่าเราไปเจอเจ้าของบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าของบ้านใช่ไหมคะโอ้โหบุกมาเลยตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ
บ้านหลังนี้อยู่มานานหรือยัง
อยู่มาสักประมาณ8 ปีครับ
ใหญ่มากเลยอะถ้าทางว่าจะมีกิจกรรมที่ทำเยอะกันด้วยใช่ไหมมีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ มีออกกำลังข้างบนครับ แล้วก็มีซ้อมดนตรี
เออ
แล้วก็มีเตะบอลตีเทนนิสข้างหลังเลยครับ
โอ้คือไม่ต้องออกไปไหนเลยใช่ไหม
ไม่ออกไปไหนครับ
คือเพื่อนๆก็มาใช้กิจกรรมที่นี่ตลอดแล้วเนี่ยหลายคนก็คิดว่าทุกคนเนี่ยมีโปรไฟล์มีนามสกุลที่แบบว่าไฮโซมากๆเลย
ใช่ครับ
หลายคนก็ต้องเรียกว่าเป็นวงดนตรีไฮโซหรือเปล่าเคยได้ยินแบบนี้ไหม
บ่อยครับก็ไม่เป็นไรครับก็ยอมรับครับผม
เออรู้สึกไง เออพี่อยากเป็นบ้างจังเลย
มาแล้วรถบ้าน
ตรงนี้โอ้น่ารักมากอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เข้ามาแล้วแบบมันดูใหญ่กว่าที่คิดนะพี่
จริงเหรอ
ดูข้างนอกมันเหมือนแบบห้องเล็กๆใช่ไหมแต่พอเข้ามาแล้วมันแบบดูจัดออกมาให้ดูแบบมีที่มีอะไรทำด้วย
อยู่ได้เลยนะ
โอ้โหมีหนังสือแบบทุกประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือมี guidebook เพราะว่า
ไกด์บุ๊กไปโตเกียวอย่างงี้
อันนี้ เหมือนเราอยู่ในรถไฟเนาะ
เออ
จะเปิดได้นะ
เปิดอย่างนี้นะ ใครไม่รู้นี่แบบว่าโอ๊ยหลุดแล้วอะไรอย่างงี้จริงๆเปิดได้จะได้แบบเผื่อแบบช่วงไหนแบบว่าอ้วนหน่อย จะได้แบบเปิดนะ
ตลกนะ ไม่เวลาทำเตียง
ใครดีไซน์อ๋อเวลาทำเตียงก็ต้องปูเตียงใหม่อ่ะเข้ามาในบ้านพี่ปูแล้วนะคะเราจะเห็นว่าต้นไม้เยอะมากๆที่นี่นี่แบบอยู่มานานขนาดไหนแล้วคะ
ครับ น่าจะ8 ปีใช่ครับ
8 ปีแล้ว ออกแบบดีไซน์เองทุกอย่างเลยหรือเปล่า
ก็บ้านเดิมด้วยฮะโครงสร้างหนึ่งแล้วก็มารื้อออกบ้างบางส่วนนะครับ
แล้วเป็นสไตล์ไหนคะที่เราชอบจริงๆมีนิดนึง
มั่วไปหมดเลยครับ ผสมผสานมั่วไปหมดเลย
หนูว่าเป็นเรโทรอะไรอย่างงี้เปล่าแล้วก็ข้างนอกก็จะแบบว่าแนวแบบว่ามี
เลโทรเลโทร
ป่าๆนิดนึงใช่
ใช่
บ้าน
ไหม
ครับข้างนอก
กึ่งสวนสัตว์ฮะ
ครับ
พี่คะประตูนี่ขโมยมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ต่อค่ะ
ดูเหมือนแบบ
สั่งซื้อมาเลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวทำไมชอบแบบนี้
บ้านเชียงไม่ใช่
ชอบแบบนี้เหรอคะชอบแบบ
อะไรนะคะ ใช่ก็ผสมผสานนะครับเพราะว่า
เออ
อย่างเนี่ยไอ้เก้าอี้นี่ก็เก้าอี้รถไฟเลย
เอามาจากไหนเออรถไฟ
ใช่
อุ้ย
แต่ก็มาทำเพิ่มหน่อยนึง
ตรงเชียร์
ทำเพิ่มให้ตรงใช่
ไม่เคยนั่งรถไฟเลยมันอย่างนี้แหละ
ใช่
เออต้องนั่งอย่างนี้เออแต่สีเท่อยู่
รถไฟมันไม่มีเอียง
ใช่ทีนี้ทำงาน
แต่มุมนี้
ทำเงิน
ยังไงคะพี่ไพ่อะไรอย่างนี้เล่นไพ่เล่นๆ
นี่ไง นี่ไง
มุมทำ
อย่างนี้
ปูผ้าเรียบร้อยเห็นไหม
เงิน
เฮ้ยพี่จริงจังไปปะเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยพี่คะมาหาพี่ป๊อปอะค่ะอยู่ไหมคะ
แหม
โอ้
นี่วุ้นเส้นยังดูไม่ออกว่าเป็นป๊อปอีก
ดูไม่ออกเลยสวัสดีค่ะเออน่ารักเนอะอุ้ย
ไม่เหมือน เทพทันใจฮะจากพม่าครับ
จริงป่ะก็ต้องเดินไปจิ้ม ของปลอมใช่ไหม
ใช่ ใช่
ของปลอม
นี่เพื่อนผมเคยเห็น
จริงของจริงเหรอสาธุ
เป็นวิญญาณออกมา
นอกจากความประทับใจนะคะที่ได้ไปตามบ้านของแขกรับเชิญต่างๆแล้วนะคะยังมีความประทับใจเกี่ยวกับเรื่องสถานที่รวมถึงกิจกรรมที่คุณได้ไปสัมผัสมาด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีที่ไหนบ้างนะคะ
พี่อัพเตรียมห้องแบบ Exclusive สุดพิเศษเลยค่ะ ห้อง The Loft นะคะ
ไม่พร้อมได้ยังไงล่ะคะพี่แอฟพี่แอฟไปส่งเลยดีกว่าค่ะอยากให้ช้าป่ะ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
ใหญ่มากเลยนะคะ มีอ่างอยู่ตรงนี้มีเตียงมีโซฟาทุกอย่าง โหได้เห็นวิวทะเลสวยมากๆเลยอ่ะบรรยากาศดีอ่ะชอบ วันนี้นะคะวุ้นเลยพาคุณผู้ชมมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะซึ่งที่นี่คุณผู้ชมก็จะได้พบความงามของศิลปะทั้งไทยและจีนอีกด้วยนะคะและทั้งหมดนะคะก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะวิหารเซียนพัทยานั่นเองค่ะ รวบรวมทั้งหมดเนี้ยจำได้ไหมคะว่ามีกี่องค์
เกือบเกือบ700ค่ะเกือบเกือบ700องค์ทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่
แล้วคือไม่ใช่เล็กๆไม่ใช่เล็กๆอย่างเดียวคือส่วนใหญ่ก็จะใหญ่มากจริงๆนะคะ
ค่ะค่ะองค์เล็กก็มีแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือทุกพระองค์เนี่ยทำพิธีเบิกเนตรแล้วด้วยนะคะค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
นั้นเวลาดูเนี่ยนะคะก็ถ้าเราใช้จิตสัมผัสเนี่ยเราจะสัมผัสตรงจุดนี้ได้ว่าพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านจะอยู่รอบกายเราทั้งหมดนะคะค่ะ
ๆค่ะ ใช่ ค่ะกำลังให้พรอยู่นะคะได้รับพรเยอะมากๆเลยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พิเศษนิดนึงให้เราได้เข้ามาเห็นใกล้ๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ จะได้เห็นถึงงานฝีมือซึ่งละเอียดอ่อนซึ่งธรรมดาเนี่ยเราไม่สามารถจะเปิดให้คน
ทั่วไปเข้ามา
ทั่วไปเข้าชมได้แหละเพราะว่าต้องระวังหน่อยนะคะ
โอ้ตื่นเต้น
เพราะจะเห็นงานฝีมือเป็นการแกะเนี่ยถ้าจะดูแล้วมันเป็นภาพมิติเลยนะคะ
ค่ะ อืมใช่ ตรงนี้ก็มีความหมายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อห้องพระ
ถูกต้องครับ เป็นห้องพระบรมอัฐิครับ
ค่ะ
ห้องนี้สำคัญอย่างยิ่งเพราะว่า สมเด็จกรมหลวงท่านประทานสอนไว้เองว่าหัวใจของที่วังวรดิตคือ
ค่ะ
ห้องพระบรมอัฐิแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
อืม ค่ะ
รัชกาลที่ 1 รัชกาลที่
โอ้โหสุดยอด
2 รัชกาลที่4รัชกาลที่ 5ใครต่อใครมาที่ห้องนี้มักที่จะมากราบขอ
ค่ะ ค่ะ โหมีความภูมิใจมาก
พระราชทานพรแล้วก็ขอประทานพร
อืม ค่ะ
ให้ตนประสบโชคดี
อืม
แล้วก็ให้ประเทศชาติบ้านเมืองไทยของเรา ผู้คนมีความรู้รักสามัคคีและประเทศชาติมีความร่มเย็นเป็นสุขถูกต้องครับ
ร่มเย็นเป็นสุข งั้นขออนุญาต
ครับ
วันนี้วุ้นขอทำหน้าที่เป็นกัปตันวุ้นเส้นนะคะจาก108 Airline นั่นเองค่ะแต่หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าหน้าอย่างวุ้นเนี่ยจะขับเครื่องบินเป็นไหม
ตอนนี้ลูกเรือพอได้ยินเสียงนี้เขาจะกลับไปคาด belt นั่งประจำที่เขาแล้วก็เขากัปตันจะบอกว่าเนี่ยเรากำลัง
โอเค ค่ะ
take off แล้วนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ108 Airline วันนี้จะนำท่านผู้โดยสารเหินฟ้าไปสู่ท่าอากาศยานฮีทโธรว์ลอนดอน
โอเคเอามือประคองข้างบนไหมครับมือซ้ายจับไว้มือซ้ายจับยกไว้โอเคเป็นบอลโทกานะครับ โอเค ลอยขึ้นมาแล้ว ตรงนิดนึงโอเค
ดึงปลายนิ้วชี้แตะแก้มไหมครับดึงอีกนิดนึงจะได้แรงๆนิดนึงเอาพร้อมปล่อยเลยครับเล็งได้ที่ปล่อยเลย
เฮ้ยโอเคเนี่ย
เจ็บหน้า อาชินลองมั่ง
เฮ้ยว้าวอ่ะท่าสวยครับท่าดีทีเหลวนั่นเองนะฮะ
ท่าสวยค่ะ แต่เถิกเลยค่ะเถิกไปนิดนึง
ตานิ่งๆ
อุ้ย อันนี้นับปะคะ
ยังไม่นับครับ
ซ้อมก็ได้ซ้อมก็ได้ถือว่าซ้อมถือว่าซ้อม
มือใหม่
เฮ้ย แกจะไม่โดนทำโทษไงเนียนบอกแล้วแต่งงานแล้วไม่มีอะไรเสียเลยพูดเองนะ พร้อมไหม
พูดเล่นน่ะ
อย่างนี้นะแล้วแบบสะบัดสะบัดอย่างเงี้ย
โอเค
เออเห็นไหมเห็นไหมแค่นี้แหละครับทำโทษแค่นี้แหละครับ
แหมดูแล้วนะคะก็อดยิ้มไม่ได้เลยนะคะกับกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมานะคะรวมถึงเรื่องราวสนุกๆต่างๆด้วยนะคะช่วงหน้าต้องติดตามเลยนะคะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจากคุณหมอที่โรงพยาบาลเวชธานีในช่วงปีใหม่มาฝากกันด้วยเดี๋ยวไปชมเลยค่ะ